Blow your balloon up, blow, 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 blow. Blow your balloon up, blow, blow, blow. It's time for the race.
3, 2, 1, and go, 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 go. 3, 2, 1, and go, go, go. It's time for the race.
สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ กลับมาพบกับคุณครูออยกันอีกเช่นเคย ในสัปดาห์นี้เราอยู่กันในหน่วยแรงและพลังงาน ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ และในวันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่อง ในชีวิตประจำวันมีการออกแรงกระทำสิ่งต่างๆ ด้วยวิธีการที่หลากหลายค่ะ ในชีวิตประจำวันของเด็กๆ จะต้องใช้แรงในการเคลื่อนไหวหรือทำให้วัตถุต่างๆ เคลื่อนที่ หรือเปลี่ยนสภาพไปค่ะ เช่น การเล่นรถของเล่น ในการเล่นรถของเล่นนั้น เราก็จะต้องออกแรงผลัก เพื่อที่จะให้รถของเล่นเคลื่อนที่ไปข้างหน้านั่นเองค่ะ หรือจะเป็นการเล่นกังหันลม ในการเล่นกังหันลมนั้น เราก็จะออกแรงเป่า เพื่อที่จะให้กังหันลมหมุนนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆ ก็จะได้ออกแรงในการกระทำสิ่งต่างๆ ด้วยค่ะ เช่น การออกแรงเปิดตู้เย็น การออกแรงเปิดประตูห้อง หรือการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การเล่นกีฬา ได้แก่ การตีแบด ในการตีแบดนั้น เราจะใช้มือจับไม้แบดแล้วออกแรงตีลูกแบด จากนั้นลูกแบดก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านั่นเอง หรือจะเป็นการโยนลูกบอล ในการโยนลูกบอลนั้น เราก็จะใช้มือทั้งสองข้าง จับลูกบอลไว้ แล้วออกแรงโยนลูกบอล จากนั้นลูกบอลก็จะเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนทิศทางไปนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้การออกแรงกระทำสิ่งต่างๆ ด้วยวิธีการที่หลากหลายกันไปแล้ว ในวันนี้ครูออยมีกิจกรรมท้ายบทมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ ในชีวิตประจำวันของเด็กๆนั้น ได้ใช้แรงในการกระทำสิ่งใดบ้างคะ ครูออยขอรบกวนท่านผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่เด็กตอบคำถาม ให้คุณครูได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูออยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย